มา
เป็นบรรยากาศโดยรวมนะผู้ชมนะคนเขามา รวมกันหลายคนก็มาขอพรหลวงพ่อ นะครับที่ตรงนี้ นะครับ นะ คนยังไม่หมดนะผู้ชมนะคนยังไม่หมดนะใครที่มาลงทะเบียนอยู่ก็เรียนเชิญ นะได้เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมคือบรรยากาศท่านผู้ชม
ท่านใดอยากร่วมบุญใหญ่บุญใหญ่ร่วมกับหลวงพ่อแป้ง ในการ บรรพชาอุปสมบทหน้าครู หลวงพ่อก็รับซองไปแจกได้นะชุดละ10 ซอง10 ซองแจกพี่แจกน้องแจกเพื่อนร่วมงาน นะอนุโมทนาตามศรัทธา นะอนุโมทนาตามศรัทธา นะ รับซองไปแจกก็
มีหลากหลายอาชีพเลยนะผู้ชมนะที่มากราบขอพรจาก
รับของฟรีไปชุดละหนึ่ง สองรายการ
นะครับ
รับได้ของแป้งเลยที่ของทานอยู่
ราชการ ทำงาน ต่างๆมากมาย
โยมก็เชิญ นะรับทองเงินรับทองรับเงินรับทองเหรียญต่างๆจากเก้าแถวเหรียญจำปีฝังพระลงเงินโยมก็รับได้ นะท่านใดรับซองไปแจกรับซองไปแจกก็รับได้สองรายการ นะหนึ่งชุด10 ซอง แจกพี่แจกน้องก็ตามศรัทธา จะเอาหนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ชุดก็ได้นะหรือว่า